สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงนะครับ มาแล้วครับฮอดหน้างานแล้ว ฮอดหน้างานแล้ว นี่พ่อเดินไปนี่ละทางรถขาวนี่ละทางรถไปนี่ละ ดูนี่ประตูนี่เฮ้ย เพชรจ้าเอามาถือเอาไหมลูก โอ้มันสีละลายก่อน มันสีละลายก่อน ไปเขาไปถ่ายเต้น ไป ยัง ไป สวัสดีครับ
ครับ
ไปเฮ้ยพอเรามาหานะครับ ไปเจอพ่อแม่เรายุดแต่หนาเวทีถามหาลูกสาวนะครับเลยพาไปหาลูกสาวไปเอาพ่อไป นี่แหละครับอยู่ ธุระอยู่เต้นบ่ แม่เคยมาหลังเวทีเทียบ่บ่เคยมาเวทีหลังหมอลำเทียเนาะนี่แหละลักษณะจังซี่ล่ะ แม่ซื้อหยังครับอยู่ในไปเบิ่งใน YouTube ในช่อง YouTube จังซี่
YouTube นี่แม่เป็นพลังเงียบแล้วแม่บ่ค่อยแสดงตัว
อ๋อมีแต่เบิ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับครับผม
ชื่อแม่น้อยค่ะ
นี่ก็แม่ก็พ่อนะครับ มาหาลูกสาว
อยู่ในค่ายทหารพันสองพุ่นนะ
อ ยู่ในค่ายทหารนะครับพ่อเราเป็นทหารนะครับ
ค่ะ
เกษียณแล้วนะแม่
เกษียณแล้วค่ะ
เกษียณแล้วเกษียณแล้ว
สวัสดีค่ะนางเอกน้ำหวานตอนนี้
แม่นครับนี่นางเอกเราครับนางเอกน้ำหวาน โอ้ผ่านค่ายออกนะครับ
โอ้แม่เบิ่งทุกคน
งามงามเลยครับ
พิเศษ อันนี้
สวัสดีพี่ปอมแปมครับ ไม่ดูว่านี่หล่ามายัง
ถูก
แม่เรามาหานะครับ นี
จ้า
่
โอ้สวยตอนนะหางอีหลีตอนนี้
สร้างมาแล้ว โอ้ท่านได้สางผมท่านได้มีเต้ง
เบิ่งลูกเขาสิว่างวะ
ได้ค่ะ
พอเราคนละเอ็ดเราอยู่อุ้มเมาอุ้มเมาสวัสบุรี
ซื้อแม่พ่อเราซื้ออย่างคือ
แต่เรามารับราชการที่นี่แม่ชื่อแม่น้อยจ้า
นี่ซื้
พ่อเด้จ้ะ
อเตืองพะนะ
พอเราสเติง
อีหล่ะ
เอา
คือกันล่ะชื่อ
นั่นซื้อคือพ่ออีกไหม
เติง
คือกันพ่อม นี่ เอารบกวนแม่ดวงรบกวนแม่ดวง
มารับราชการที่นี่พอ
แม่มาหมอลำมาจ้ะ
จังว่า ลูกชายแม่เราสิว่า
มาเด้อจ้ะ
แม่มาเด้อแม่เด้อ
เอา
แม่เราเบิ่งคลิปพ่อไปฮู้จักว่า
เบิ่งตลอดเด้แต่
พ่อไปใส่เบ็ดใส่หยังแม่ก็เว้าสู่ฟังเบิดเอ้า
มื้อนี้ได้สี่ตัว มื้อนี้ได้สี่ตัวใส่
นั่นแม่นบ่
แม่ติดตามแม่เบิ่งแม่มักเบิ่งอะนะ
นี่แม่พ่อนะครับ ขอบพระคุณกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวพ่อมาพ่อผมถ่ายให้ก็ได้ครับ พ่อเขาไปยืนนำลูกเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้
เพิ่นก็มักใส่เบ็ดคือกันเด้พ่อ
เนอะ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ขอบคุณครับ แม่ครับ
มันหวานแห้งๆ มาแล้วปังๆ นี่ก็ว่ากันนี่แหละ
แม่ แม่ นี่ก่อน
เลื่อนขึ้น
ตัวจริงเราน่าฮักเด้ น่าฮักกว่าอยู่ใน
อ้วนบ่แม่
บ่ พอดีละส่ำนี้ อ้วนปานใดดอก พอดี
อันนี้สวย นี่สวย อันหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง โอเค ขอบคุณครับพ่อครับ มาเบิ่งหมอลำเด้อแม่เด้อ มาเบิ่งมื้อแลงเด้อ มาเบิ่งลูกสาวเด้อ
บ่เห็นหุง
พ่อเราบ่เห็นหุง
จ้า ยามมื้อคืนนั่นแม่ว่าสิว่าแวะตลาดว่าสิซื้อแล้วมาฝากเลยบ่ได้แวะ นิดๆ น้อยๆ ลูกอ่ะ
เอาอีหล่า ขวัญถุงอีหล่าหมานแล้ว อีหล่าหมานแล้ว เนี่ยลูก
แซ่บบ่เนาะ รบกวน
นะครับ เนี่ย มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ดวงนะครับ เพราะว่ามากางเต็นท์ไว้ แม่ดวงมาเฝ้าเต็นท์ให้ลูกสาวอีกแล้ว
ก็สิเป็นทุกๆ งานล่ะค่ะ
มื้อนี้ก็สิแม่นแม่ดวงอีกคือเก่านะครับ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังซอย
ก็จะหยุมหัว
<laughs> หยุมหัวกัน บาดนี้ อันนั้นเกียร์สิบ่ทันเข้าฉากแรกแม่นบ่ครับ ฉากแรกก็ฟ้าวผู้หนึ่งหยุมหัว ผู้หนึ่งตั้งหมอนอันนี้ซอยกัน โอ้ย มีแต่หลุดเด้ครับ ซอยกัน นี่พี่สัน พี่สัน เอา สู้ๆ ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศทีมแดนเซอร์เรา เอาน้องแก้ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแก้ม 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 พ่อมาแก้มเบิดมื้อ เออ พ่อ สวัสดีครับ คุณน้องพึ่งครับ มื้อนี้พ่อได้คลิปเรียวอันหนึ่ง ยังเด็ดเลย
ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่นะ ฮักแม่ให้หลายๆ เด้อวะนะ
เออ
แท็กความเด้อ แท็กความเด้อ
เออ
เก็บไว้นี่ ใส่ขายไปแล้วก็แท็กความเด้อ
บ่ค่อยได้เห็นเด้ ฉากจังซี่บ่ค่อยได้เห็นเด้
ใส่ปันนั่นก็แท็กไปเลย โอ้โห
บ่ค่อยได้เห็นครับ
สวยนะน่ะ
บรรยากาศหน้าหนาว บรรยากาศยามแลงหน้าหนาวมาแล้วเด้ครับ นี่แหละ นี่แหละ เริ่มเย็นแล้วเด้ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเย็นแล้ว โอ้ย พานครับ พานคายอ้อ ยังสวย
น้ำแดง น้ำแดง พ่อหยิบน้ำ
น้ำไหนลูก
เอ้า พี่แดนเซอร์ก็ได้
อ๋อ พี่แดนเซอร์เราได้ยังลูก
ได้แล้ว อ้ายได้ อ้าย
ขอบคุณครับ น้ำเย็น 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 เอา สวัสดีพ่อไพครับ สวัสดีพ่อไพครับ นี่มือกีตาร์เราครับ
เดี๋ยวหาทางขึ้นของ
มือกีตาร์เรา
ลืมไหม
นี่ดี ทางขึ้นเฮา
บ้านอยู่ฝั่งทางนู้น อยู่ฝั่งพี่ สมองครับละ เบื่อละ
ไปหาไอ้พ่อกัน พ่อทางใดนอ สวัสดีพี่นาโนครับ สวัสดีน้องเอกนะครับ พระเฮานะครับ แม่ ไอ้พ่ออยู่ไส
อยู่โรงครัว
อยู่โรงครัวบ่ ย่างไปหาไอ้พ่อก่อน
มีเมนูอาหารเนี่ยกันนู้นนะ โอ้ ลาบปลา ลาบปลา
โอ้ย ผมคืออิ่มแล้วบาดนี่ พ่อเราลาบปลาบ่
แม่น
ขอบคุณครับ หาไอ้พ่อกัน หาพ่อน้องแก้มก่อน โอ้ ไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น ว่าสิมาหาเมีย เอ้อ โอ้ ไปยิงกระต่ายอยู่พุ่นบาดนี่ ป้ายแดง ป้ายแดงรถ บรรยากาศภายในครัวเฮานะครับ ในครัว เครื่องดื่มเฮามี สินอนบ่มื้อนี้พ่อ มื้อนี้อย่านอนเด้อ โอ้ โอ้ พี่ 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 ว้าว นี่พ่อน้องแก้มขับรถมื้อนี้ขับรถนำก้นกันออกตั้งแต่ออกขอนแก่นมื้อนี้ครับ แซงกันไปแซงกันมาอยู่ อุ้ย เพิ่นเตรียมหม่องนอนเพิ่นไว้เรียบร้อยแล้ว
ง่วงแล้ว
มันต้องนอนเด้อเนาะเฮาพ่อเนาะ
นอนวะ
เพราะว่าเฮาเป็นผู้ขับรถเนาะ
เออ กับผมของสำคัญรถ
อย่างขี้ไล่ก็จักชั่วโมงหนึ่งเนาะ มีงีบเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งก็ซั่นวะ
ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีเนาะ ได้งีบเนาะ ผมก็สิออกไปถ่ายคลิปแหน่ ก็สิเผลอช่วงฉากคนใดคนน้อยบ่ได้ขึ้น ผมก็สิบอกให้แอบมางีบแหน่นี่แหละ
อย่างที่ได้ก็หลบ มีหม่องหลบ มุมหลบเนาะ เขาว่าอย่างไร
เอา พ่อแม่พี่น้องครับ ฝากกลุ่มปิดในเด้อครับผมเด้อ ฝากกลุ่มปิด 123 บาทนะครับ พิเศษนะครับ มีรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่ออฟนะครับ แล้วก็ มีป๋อมแปมนะครับ แล้วก็มีแม่ปินะครับ แม่ปิมาด้วยนะครับ โอ้ มีแต่ผู้ระดับเลยเด้อครับ มีแต่ผู้ใหญ่ ระดับผู้ใหญ่นะครับ มามื้อนี้นะครับ สอดแจ้งครับมื้อนี้ โอ้ย อากาศดีปลอดฝน สอดแจ้ง อากาศเย็นๆ หนาวๆ นะครับ ฝากนำเด้อครับ กลุ่มปิดเข้าตอนนี้ยังทันครับผม ทักไปเลยนะครับ ที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ฝากพ่อแม่อุ้มชูศิลปินทุกๆ คนเด้อครับ บ่ว่าจะเป็นศิลปินนิวเจน ศิลปินผู้ใหญ่นะครับ ผู้มากด้วยประสบการณ์หลายๆ คนนะครับ
10 บาทค่ะ
ถ้ามี
ให้ 10 บาท เพราะว่าไม่เก็บ
อุ้มชูศิลปิน อุ้มชูองค์กรนะครับผม พ้อกันอีกแล้ว น้องแก้ม น้องแก้ม <laughs> องค์กรเนาะ องค์กรสาวน้อยอยู่ได้ ศิลปินก็อยู่ได้นะครับผม ต้องซอยๆ กันนะครับ ต้องซอยๆ กัน ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ